สวัสดีครับ ผมชื่อโอมนะครับ ที่ปรึกษาการขาย Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการนะครับ รถมือ 2 จำหน่ายโดยศูนย์ Honda นะครับ วันนี้นะครับโอมมีรถมือ 2 สภาพสวยๆนะครับมาแนะนำจะเป็น Accord Gen 9 คันนี้นะครับ รุ่น Minor Change ละ รุ่นรถนะครับจะเป็น Accord รุ่น 2.0 EL นะครับ ตัวรถปี 2018 นะครับ รถมือเดียวไมล์น้อยนะครับ ราคาตอนนี้เนี่ยเขาปรับราคาลงมาพิเศษนะครับ เหลืออยู่เพียง 855,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าที่สนใจ Accord Gen 9 เนี่ยตามโอมาชมได้เลยครับ สำหรับ Accord คันที่เราเห็นนะครับ อยู่นี้ก็จะเป็นตัวรถจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูพวกไฟหน้านะครับ จะดูสวยงามกว่ารุ่นก่อนนะครับ ตัวนี้ไฟหน้านี่คมมากๆนะครับ สีบรอนซ์เงินก็ดูแลรักษาดีนะครับ ทางศูนย์บริการเนี่ยเขาก็ตรวจเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับ มีการขัดเคลือบสีปรับสภาพให้แล้วทุกคันนะฮะลูกค้าที่ดูรถมือสองไม่เป็นเนี่ยก็ ซื้อรถมือสองได้อย่างสบายใจนะครับ รุ่น Minor Change นะฮะถึงจะเป็น 2.0 เนี่ย ก็จะมี lane watch ด้านข้างมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ ภายในเนี่ยคันนี้ยังบอกเลยว่าใหม่มากๆนะครับ ดูได้เลย เบาะจะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ตัวเบาะเป็นสีดำ คิ้วบันไดคิ้วกันสาดครบเลยนะครับเนี่ยครับเจ้าของรักษา มากๆนะครับคันนี้ภายในใหม่มากๆ แทบไม่มีรอยเลยนะฮะคันนี้ พวกประวัติรถนะครับ ทางศูนย์บริการนี่ตรวจเช็คให้แล้วนะครับ ออปชันเนี่ยครบๆเลยแอร์หลังก็มีนะครับ ตัวม่านหลังม่านด้านข้างนี่มีให้ครบนะครับ น้ำมันเนี่ยก็รองรับได้ถึง E85 นะฮะรุ่นนี้ แล้วก็ลูกค้านะครับที่ซื้อรุ่นนี้ไป เวลาถอยไม่ต้องกลัวนะเขามีตัวกล้องมองหลังให้แล้วนะครับ กับเซ็นเซอร์ถอยนะครับ ไฟสวยมากๆนะครับ รุ่นนี้ โชว์รูมอยู่ปากซอยพัฒนาการ 30 นะครับ เป็นศูนย์ Honda ขายเองนะครับเดี๋ยวตามโอมาชมฝั่งคนขับได้เลยนะครับ จะบอกว่าตัวฝั่งคนขับนะครับ เขาจะมีเบาะเมมให้นะครับ2ตำแหน่ง นี่นะครับ Memory Seat ได้ 2ตำแหน่ง ตัวเบาะนะครับก็จะเลื่อนไปตาม Memory ที่เรา เซฟเอาไว้นะครับ Airbag จะเป็น Airbag คู่หน้านะครับกับ Side Airbag ด้านข้างตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถถ่ายได้มาให้ดูครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับสำหรับออปชันฟังก์ชันพวงมาลัยเนี่ยครบเลยนะครับพวก Cruise Control การเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านทางบลูทูธอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็พวกฟังก์ชันทุกอย่างเนี่ยทางศูนย์ Honda เนี่ยเขาตรวจเช็คให้แล้วนะ ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ ไมล์อยู่แค่ 53,270 กิโลเท่านั้นนะครับ ตัวหน้าจอกลางเนี่ยพร้อมกล้องถอยนะฮะ นี่ ชัดมากๆนะครับ ปรับได้ 3 มุมมอง แอร์จะเป็นแอร์ออโต้นะครับ พวกระบบปรับอากาศนี้ทางศูนย์ก็เช็คให้แล้วนะครับ แอร์เย็นแน่นอนทุกคันนะครับ สภาพสวยเลยคันนี้ หาอยู่นะครับ เข้ามาดูสีบรอนซ์เงินเนี่ยไม่ผิดหวังนะครับ รถสวยมากๆครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ Accord Gen 9 คันนี้นะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 25 4466 นะครับ เป็นศูนย์ Honda ขายเองนะครับก็ย้ำอีกครั้งนะครับ Accord 2.0 EL รุ่นท็อปกับเครื่อง 2,000 ปี 2018 นะครับ ราคาขายที่ 855,000 บาท จัดได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถอะไรเข้ามาใหม่เนี่ยเดี๋ยวโอมรีบลงให้ชมนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ